สวัสดีครับจากเพจประตูไม้สักพิมพ์ทองค้าไม้นะครับผม วันนี้ก็ ออกหน้างานเหมือนเดิมนะครับอำเภอขวาสินรินทร์จังหวัด สุรินทร์นะครับผม โดยช่างหน้างานได้เว้นช่อง ว่างระยะเอาไว้แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด การเว้นระยะเอาไว้นะครับผมนะครับ การเตรียมตัวของช่างหน้างานนะครับเว้นระยะเอาไว้ บ้านหลังนี้ก็มีขนาด ไม่ได้ฟิกนะครับผม ของเขากว้างทั้งหมด2เมตร80นะครับสูง2เมตร5เซนนะครับผม วันนี้เราจะมาทำการติดตั้งเป็นลักษณะบานผลักเข้าด้านในนะครับผม เป็นบานประตูไม้สักชุดช่องแสงนะครับชุดช่องแสงคือช่องแสงซ้ายและขวา นะครับเป็นชุด4ชิ้นนะครับผม จะผลักเข้าด้านในเดี๋ยว ดูรายละเอียดของ การทำระยะนะครับ ดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับการเตรียมพื้นที่นะครับเตรียมอย่างไร นะครับเราดึงตลับเมตรนะครับจากซ้ายไปหาขวานะครับ ได้ค่าเท่าไหร่นะครับแจ้งขนาดตามนี้นะฮะ บนสุดแล้วก็มาล่างสุดนะครับ แจ้งขนาดตามที่ท่านวัดได้เลยนะครับผม อย่าง กรณีนี้ครับผมเราจะมีวงกบ ขั้นล่างนะครับ ช่างเขาเตรียมงานไว้อย่างนี้นะครับผม โดยการปูกระเบื้องมาถึงแค่ ผนังด้านในนะครับ สุดละเอาไว้สัก10 เซนตรงนี้นะครับ เพราะจุดบริเวณนี้จะเป็นจุดที่วางวงกบนะครับวางยาว เพิ่มนะครับถึงตรงนี้แน่นอน ครับผมทีนี้เราจะได้ ธรณีขั้นข้างล่าง นะครับแล้วก็จะเสมอกับ ระดับพื้นวงกบพอดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ ประกอบวงกบนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ก็ทำการเซตวงกบ เข้ากับช่องเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการ ปรับบานประตูใส่ตามช่องวงกบนะครับผมโอเคครับ ครับผมเราก็ได้ทำการปรับบานประตูใส่ไปในช่องวงกบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะประกอบเป็นด้วย ช่องแสงซ้ายนะครับแล้วก็ช่องแสงด้านขวาบริเวณตรงกลางก็จะเป็นบานประตูนะครับที่ทำหน้าที่ผลักเข้าด้านในนะครับ รวมถึงติดตั้งมือจับเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมภายในนะครับผม จะเป็นบานประตูไม้สักทองชุด4ชิ้นบานผลักเข้าด้านในนะครับ ลักษณะการเปิดก็คือผลักเข้าด้านในโอเค เปิดเลยครับ นะครับดูแล้ว มีความเก๋ไก๋นะครับผม โอเคเดี๋ยวชมด้านในกันครับผมเปิดสุดเลยได้ไหม เปิดได้เต็มที่ครับผมตัวนี้ ครับผมไม่มีสิ่งกีดขวางครับ ชมด้านในกันครับผม ทำการปิดอีกที เท่าที่ได้นะครับ เพราะค่อนข้าง ครับผม ส่วนที่เหลือเดี๋ยว <coughs> ช่างหน้างานก็จะทำการ เก็บงานเองนะครับ มือจับนะครับ วันนี้เราใช้เป็นมือจับ รุ่นใหญ่นะครับสี ทองแดงรมดำนะครับ เป็น ตัวนี้นะครับเป็นหน้ากากค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวครับ ยาวมากนะครับ ตัวล็อกมอทิสล็อก ตัวนี้จะ เป็นตัวรับนะครับ เป็นตัวดัมมี่ โอ้โหมืดมากเลย <laughs> ต้องขออภัยนะครับผมไม่มีพื้นที่ถ่าย ครับเป็นนี่ตัวดัมมี่นะครับจะไม่มีรูกุญแจ นะครับ บานพับหิ้วด้านบนนะครับทีๆกันไว้ นะครับเพื่อรับน้ำหนักนั่นเอง นะครับ โอเคลองปิดดูสิ โอเคครับ ชื่นชอบผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามผลงานด้วยครับเพจประตูไม้สักพิมพ์ทองค้าไม้จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ